เฮ้ย TikTok เนี่ยกินความจำ เครื่องมันเยอะ เอ่ออีกบัญชีเนี่ยมันก็ก็ได้นะผมก็ใช้คนติดตามไม่ติดตามก็ มันช่างมันเถอะ เอ่อสองอีกสองบัญชีอีกสองอีกเครื่องทิ้ง ต้องลบทิ้งเพราะว่ามัน คือพอลบแล้วเครื่องเบาเลยนะ เครื่องก็เบาไปเลยสองบัญชีอ่ะ คือเราก็ใช้แอปหนึ่งสองสองบัญชีสามบัญชีก็วานไปมาใช้นี่ดีกว่าโน้ตนี่ โน้ตนี่ก็ มันมีความจำเยอะไง <laughs> คือร้อยยี่แปด เออก็ไปใช้อันนี้ แล้วก็โอเคอ่ะ แล้วมันก็ไม่ไม่ไม่มีติดขัดไม่มี สะดุดสะเด็ดนะ โอ้ตัวนู้นมันมันพาให้สะดุดไปหมดเลยบางอย่างสะดุดหมดความจำมันเกือบเต็มเกือบเต็มพอลบออกวุบหายไปเลยหก หกกิกะไบต์ เอ่อลบไอ้เทเลบ็อกไปอีกไอ้หน่วยความจำไอ้เก็บ ลบลบไปปุ๊บโอ้ทีนี้โล่งเลยเครื่อง มันได้คล่องหน่อยตัวเล็กไป ใช้ตัวนี้ดีกว่าใหญ่เออใช้ภาษาบัญชี จริงจังแล้วไม่ใช่คนดัง บัญชีแล้วก็ไม่ได้ดังมากมายเราไม่ใช่คนดัง ทำดูเล่นเอาไว้ด้วยเอาไว้ดูเล่นสนุกสนุกกันไปอะไรเงี้ยก็ช่างแบน ช่างมันเถอะ ว่ากันเรื่อยไป <laughs> เออไอ้โน้ตนี่มันดีอย่างไอ้ Galaxy Note เนี่ย